สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ผมอยู่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว โรงแรมเดอะกรีนโฮเทลนะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ The Green Hotel นะครับ คือเปิดแล้วมาแล้วนะครับมา วันนี้มาเช็คอินครับวันนี้ขออนุญาตถ่ายรีวิวด้วยครับ นี่ครับ นะครับประชาสัมพันธ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณของ The Green Hotel อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะครับ ก็ ทาง Information ก็จะขอดูหลักฐานการได้รับวัคซีนด้วยนะครับ คุณผู้ชมก่อนที่จะ เข้าไปพัก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ คุณผู้ชมไปดูห้องกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2กันนะครับ ไปรีวิวไปดูห้องของ The Green Hotel อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องข้างบนกันนะครับ ว่า ห้องเขาจะสวยงามไหมนะครับ คุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ขึ้นมาชั้น2แล้ว Green Hotel ราษีไศล เปิดประตูเข้ามาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องสวยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียบการ์ดก่อน ปึ๊บ แล้วก็เปิดไฟ อันดับแรกเลยดูห้องน้ำก่อน ไม่ห้องน้ำก็ สะอาดสะอ้านดีครับ เดี๋ยวมาดู เตียงนอนนะครับ นี่ครับเป็นเตียง คู่นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีทีวีนะครับ มีทีวีมีตู้เย็นให้นะครับ แล้วก็มี โต๊ะนั่งนะครับคุณผู้ชมครับ มีโต๊ะนั่งชมวิวตรงนี้ วิวตรงนี้ก็จะเป็นถนน เส้นที่วิ่งมาจากโรงพยาบาลราษีไศลก็จะไปโพนทรายนะครับ ไป ทางด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็ไปเข้าเมืองราษีไศลนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าห้องอะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูสิ อ๋อไม่มีอะไรนะครับ อาจจะเป็นห้องเอาไว้ อะไรก็ไม่รู้แหละครับ <laughs> นี่นะครับ นี่คือโรงแรม กรีนโฮเทลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมก็ ถือว่าสวยใช้ได้นะครับคุณผู้ชมคืนละ500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ คืนละ500 บาทครับ ก็ถือว่า ก็สวยดีครับไหนละห้องน้ำไหนไฟห้องน้ำอยู่ไหนเดี๋ยวดูสิ ไฟห้องน้ำไม่ได้เปิดเดี๋ยวเปิดลองเปิดดูก่อน ใช่อันนี้ไหม ใช่นะครับ นี่ครับห้องน้ำเขาก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็สรุปว่า Green Hotel Rasisalai นะครับคืนละ500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ค่าห้องพักนะครับค้างคืนคืนละ500 บาทก็ถือว่า ราคาไม่แพงนะครับแค่500 บาทต่อคืนเท่านั้นเองครับแต่ห้องก็ สวยงามดีครับคุณผู้ชมครับดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามโรงแรม The Green Hotel อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับจากช่อง Sisaket Channel ครับ
ยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ ผมได้พาเดินขึ้นมาเพื่อที่จะรีวิวห้องของโรงแรม The Green Hotel อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ ภายในห้องของโรงแรม The Green Hotel เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง คุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับแหมมีเตียงแบบเขาเรียกว่าเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่ด้วยนะครับแบบนี้คือ อันนี้เตียงคู่นะครับมี2เตียงเลยพักสบายๆครับถ้ามีญาติพี่น้องมาพักก็นอนคนละเตียงแบบนี้สบายๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโรงแรม The Green Hotel อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับค้างคืนคืนละ500 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่แพงนะครับเมื่อเทียบกับห้องที่สะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางแบบนี้นะครับคืนละ500 บาทแค่นั้นเองนะครับแขกไปไทยมายังอำเภอราษีไศลนะครับก็มาพักที่นี่ได้เลยนะครับ The Green Hotel ครับอยู่ พิกัดนะครับอยู่ถ้ามาจากสี่แยกไฟแดงใหญ่ของราษีไศลเนี่ยวิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาล ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอโพนทรายหรือว่า เส้นทางที่จะไปยังเขื่อน Rasisalai นะครับ เลยโรงพยาบาลมาน่าจะประมาณสัก300 เมตรนะครับโรงแรมก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับอยู่ติดกับ 7-Eleven เลยนะครับคุณผู้ชมครับสะดวกสบายครับมาพักที่นี่กลางค่ำกลางคืนหิวข้าวหิวน้ำลงไปซื้อที่ เซเว่นก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวโรงแรม The Green Hotel จาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ